เมื่อดวงจันทร์ถูกนำมาสู่วงโคจรของโลกครั้งแรกคือสาเหตุของน้ำท่วมใหญ่ของโลกยุคโบราณ เรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกที่เคยเกิดขึ้นกับอารยธรรมโบราณของมนุษย์ เกิดขึ้นมานานนับหมื่นหมื่นปี จนหลักฐานต่างๆหายไปกับกาลเวลา เหลือเพียงเรื่องเล่าบันทึก และตำนานต่างๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่บ้างในคัมภีร์โบราณ ความทรงจำของมนุษย์ที่แสนสั้นได้หลงลืมเหตุการณ์ ภัยพิบัติที่โหดร้ายไปจนหมดสิ้น และคงจะไม่มีใครให้ความสนใจมากนักหากภาวะการที่เกิดขึ้นกับโลกยุคปัจจุบันที่กำลังส่อเค้าลางว่าเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ล้างโลกนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคของเรา โดยมีสาเหตุมาจากสภาวะโลกร้อน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย รังสีจากดวงอาทิตย์ และอุกกาบาตจำนวนมากมายจ่อคิวพุ่งเฉียดโลกไปมาอย่างน่าหวาดเสียว หรือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอดีตอีกครั้ง กวีชาวโรมันนามว่าโอวิด ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องราวน้ำท่วมใหญ่และเขียนพงศาวดารสืบต่อจากเรื่องราวที่เพโตรนักปราชญ์โบราณอีกท่านหนึ่งเขียนไว้ โดยกล่าวว่า ครั้งหนึ่งมีความเลวร้ายเกิดขึ้นบนโลกจนพระเจ้าผู้พิพากษาหนีไปสู่สวรรค์ และกษัตริย์แห่งทวยเทพตัดสินพระทัยที่จะหยุดยั้งเผ่าพงศ์ของมนุษย์ ความพิโรธของพระพฤหัสบดีไม่ได้จำกัดอยู่กับขอบเขตท้องฟ้าของพระองค์เท่านั้น พระสมุทรยังได้ส่งคลื่นมาช่วย พระสมุทรฟาดทวนสามง่ามลงมายังโลก ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนไม่ช้าก็ไม่มีดินแดน จากทะเลใต้พื้นน้ำพลายน้ำนามว่า เลไยเดสจ้องไปที่ป่าไม้บ้านเรือนและในเมือง ด้วยความพิศวง มนุษย์ดับสูญไปเกือบทั้งหมดเพราะไม่มีอากาศและทำให้ตายด้วยความหิว จากเรื่องของอียิปต์โบราณทำให้เราทราบว่านูเทพเจ้าแห่งน้ำทรงแนะนำพระโอรสคือเทพเจ้าลาหรือเทพแห่งดวงอาทิตย์ให้ทำลายล้างมวลมนุษย์ เมื่อชาติต่างๆหันมาทรยศเทพเจ้า เราจึงอาจสรุปได้จากบันทึกนี้ว่าการทำลายล้างนี้สำเร็จลงได้ด้วยน้ำท่วมจากเทพเจ้านูเจ้าแห่งท้องทะเลนั่นเอง ปาปิรุสสมัยราชวงศ์ที่ 12 อายุ 3,000 ปีก่อนซึ่งเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่เลนินกราดได้ระบุถึงเกาะงูใหญ่ความว่า หลังจากที่เจ้าจากเกาะนี้ไปแล้วเราจะไม่พบเกาะนี้อีก เพราะที่แห่งนี้จะมลายไปใต้คลื่นมหาสมุทร เอกสารของอียิปต์โบราณฉบับนี้บรรยายถึงอุกาบาตที่ตกลงมา และน้ำท่วมใหญ่ก็ตามมาสมทบ ในบันทึกกล่าวว่า เมื่อดาวร่วงจากสวรรค์และเปลวไฟลามเลียทุกสิ่งอัน สิ่งทั้งมวลก็ไหม้ไฟ แต่ข้ารอดมาผู้เดียว ถึงกระนั้นเมื่อข้าเห็นซากศพเป็นภูเขาเลากา ข้าก็แทบสิ้นใจ ด้วยความโศกเศร้าอาลัย นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัว เมื่อนึกถึงภาพการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาโดยฉับพลันทำลายล้างทวีปแอตแลนติส นิยายพื้นบ้านและจารึกโบราณต่างๆของชนหลายเผ่าก็มีเรื่องราวที่เล่าขานเกี่ยวกับน้ำท่วมอย่างชัดเจน มหากาพย์กิลาเมสอายุ 4,000 ปี ก็มีเรื่องรายละเอียดของน้ำท่วมใหญ่และความโศกเศร้าถึงจุดจบของชนโบราณ ความอดอยากทำลายล้างโลกหลังจากที่น้ำท่วมใหญ่ คัมภีร์ไบเบิลมีเรื่องราวเรืออาร์คของโนอาห์และเรื่องน้ำท่วมโลก ในเรื่องของเอโนสผู้เตือนโนอาห์ถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมา มีข้อความที่เกี่ยวกับไฟทางตะวันตกและทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล ประมาณ 1,800 ปีก่อน ลูเซียนได้บันทึกเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ เป็นหลักฐานว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในยุคโบราณ กล่าวคือนักบวชแห่งบาเบก ซึ่งในขณะนี้ตั้งอยู่ในดินแดนของเลบานอน มีพิธีศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับการรินน้ำทะเลจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สู่รอยหินแตกใกล้วิหาร เพื่อตรึงความทรงจำของน้ำในสมัยที่น้ำท่วมที่รินไหลเข้ามา และเพื่อตรึงความทรงจำเรื่องการช่วยชีวิตของเทพดูคาเลียนไว้ตลอดไป ในการนำน้ำทะเลมานั้น นักบวชจะต้องเดินทางไปยังชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จากนั้นจึงกลับไปยังบาเบกใช้เวลาถึง 4 วัน สำหรับรอยหินแตกนี้อยู่ที่ปลายด้านเหนือสุดของเกรทรีฟ ซึ่งยืดยาวไกลออกไปทางใต้ จนถึงแม่น้ำแซมบีซี พิธีกรรมนี้อาจจะเป็นความทรงจำพื้นบ้านในเรื่องน้ำท่วม เรื่องราวของพวกบุชแมนได้กล่าวถึงเกาะขนาดมหึมาทางตะวันตกของแอฟริกา ซึ่งต่อมาจมอยู่ใต้น้ำ นี่เป็นหนึ่งในตำนานจำนวนมากมายที่เกี่ยวข้องกับการจมหายของทวีปแอตแลนติส หลักฐานที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกมีอยู่อีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก เรื่องเหล่านี้ถือเป็นเรื่องปกติ หากเราถือว่าแอตแลนติสเคยเชื่อมโยงติดต่อทางการค้าและวัฒนธรรมกับยุโรป แอฟริกาและอเมริกา สำเนาจารึกเรื่องหนึ่งของชาวมายากล่าวว่า ฟ้ามาถึงโลก และวันหนึ่งทุกสิ่งทั้งปวงก็พินาศ แม้ภูเขาก็จะดับสูญไปใต้ผิวน้ำ สำเนาจารึกเดนเดสของมายาแสดงถึงการทำลายล้างโลกโดยแสดงออกเป็นรูปภาพ ภาพหนึ่งมีงูในท้องฟ้าและกระแสน้ำพุ่งออกมาจากปาก จากราศีของมายาบ่งบอกว่าจะเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคาขณะเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์เจ้าแห่งความตาย มีท่าทางตกตะลึงพึงเพริดด้วยความกลัว ในมือถือถ้วยคว่ำน้ำที่จะมาทำลายล้าง โดยมีน้ำไหลออกมา คัมภีร์โพโพวูคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของมายาในกัวเตมาลาได้กล่าวถึงความน่ากลัวของภัยพิบัติครั้งนั้น โดยกล่าวว่าเสียงคำรามของไฟได้ยินมาจากเบื้องบน พื้นโลกสั่นสะเทือนและสรรพสิ่งหมุนคว้าง น้ำมันดินตกลงมาปนกับน้ำ ต้นไม้แกว่งไกวบ้านเรือนแตกแยกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นกลางวันก็มืดสนิท ราวกับกลางคืน คัมภีร์ชิลัมบาลัมของยูคาทัน ยืนยันว่า ดินแดนกำเนิดของชาวมายาถูกน้ำท่วมขณะเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอย่างบ้าคลั่งในยุคเก่าก่อนอันไกลโพ้น ชาวอินเดียผิวขาวเผ่าหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในเวเนซุเอลาชื่อเผ่าปาเลียอยู่ในหมู่บ้านที่มีชื่อที่น่าสนใจว่าอัตลัน หรือแอตแลนด์พวกเขามีเรื่องเก่าเล่าถึงมหันตภัยที่ทำลายล้างดินแดนของตนอันเป็นเกาะใหญ่เกาะหนึ่งในมหาสมุทร การอ่านเรื่องปรัมปราของอเมริกันอินเดียนโดยละเอียด ทำให้ทราบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจว่า ในบรรดาอเมริกันอินเดียนทั้งหมดกว่า 130 เผ่าต่างก็มีตำนานเรื่องน้ำท่วมโลก เราจะใช้เรื่องปรัมปราและเรื่องพื้นบ้านเหล่านี้เพื่อเติมเต็มช่องว่างขนาดใหญ่ของประวัติศาสตร์ของเราได้ไหม ศาสตราจารย์ I.A. เอเฟมอฟแห่งสหภาพโซเวียตได้ตอบยืนยันเรื่องนี้ว่า นักประวัติศาสตร์จะต้องให้ความนับถือแก่เรื่องพื้นบ้านโบราณด้วย ศาสตราจารย์เอเฟมอฟได้ตำหนินักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ทำตนเป็นผู้เชี่ยวชาญ โดยการพิจารณาเป็นเพียงเรื่องของชาวบ้านธรรมดา ตำนานของชาวเอสกิโมกล่าวว่า ครั้นแล้วน้ำท่วมอย่างแรงกล้าก็มาถึง คนส่วนมากจมน้ำ และจำนวนคนลดน้อยลงทุกทีจากความอดอยาก ชาวเอสกิโมและชาวจีนมีเรื่องปรำปรากล่าวว่าพื้นดินกระเพื่อมอย่างแรงก่อนมีน้ำท่วมใหญ่ การเคลื่อนของแกนโลกสามารถอธิบายถึงน้ำท่วมอย่างกว้างขวางในโลกได้ แต่ในวงการนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ทราบถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดการสั่นไหวอย่างฉับพลัน การชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่เป็นตัวก่อให้เกิดน้ำท่วมแอตแลนติส หรืออาจจะเป็นทฤษฎีโฮเออร์บิเกอร์ที่ว่าเชลยของดาวเคราะห์ที่รู้จักกันในปัจจุบันว่าดวงจันทร์ คือสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนวิเคราะห์ว่าการมาของดวงจันทร์เกิดขึ้นในยุคนี้ พร้อมด้วยอุกกาบาตจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ เมื่ออุกกาบาตเหล่านั้นตกลงบนพื้นโลก นักวิทยาศาสตร์บางท่านคิดว่า อ่าวแคโรไลน์เป็นผลมาจากอุกกาบาต และเป็นเรื่องที่บังเอิญเหลือเกินที่พบอุกกาบาตจำนวนมหาศาล ในนอร์ทแคโรไลนาและเซาท์แคโรไลนา สมมติฐานเรื่องเปลือกโลกเคลื่อนตัวที่เสนอโดยดร.ชาร์ลส์ เอส ฮาฟกูดแห่งสหรัฐอเมริกาได้ให้ข้อพิจารณาตัดสินอย่างละเอียด เปลือกโลกบางๆจะเคลื่อนตัวไปมาบนรูปทรงกลมที่เป็นของเหลว ส่วนตัวการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนั้นก็คือน้ำแข็งที่ปกคลุมขั้วโลกนั่นเอง หากทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์เป็นจริง เปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ การชนกับอุกกาบาต ก็อาจเป็นสาเหตุให้เกิดการเคลื่อนของเปลือกโลกได้ นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เป็นความเป็นไปได้ในทางดาราศาสตร์ โดยนักวิทยาศาสตร์ยังได้ตั้งข้อสังเกตว่า ครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อน โลกของเราก็คลาดจากการชนของดาวเคราะห์น้อย เมื่อเดือนตุลาคม ปี 1937 โดยดาวเคราะห์ดวงนี้คลาดเคลื่อนจากวงโคจรของเราไปเพียง 5 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ศาสตราจารย์ N.S. เวชชินกิน แห่งรัสเซีย ก็มีคำตอบแก่ปริศนาเรื่องนครแอตแลนติส และการเกิดน้ำท่วมโลกว่า มีอุกกาบาตขนาดยักษ์ตกลงมา เป็นสาเหตุให้เกิดการทำลายล้างแอตแลนติส มีอุกกาบาตเมื่อมันตกลงสู่ทะเล อุกกาบาตขนาดยักษ์จะก่อให้เกิดคลื่นที่ไม่เพียงแต่จะซัดกวาดอาณาจักรของพืชและสัตว์เท่านั้น แต่มันยังกวาดล้างภูเขาต่างๆ และหลักฐานการมีอยู่ของอาณาจักรต่างๆ ให้มลายหายสิ้นไปด้วย โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ